ถ้าเราลองสังเกตรัฐธรรมนูญในประเทศอื่นๆที่เขาไม่ได้แก้ไขกันบ่อยๆเนี่ย ไม่ได้เขียนยาวแบบบ้านเรานะครับแล้วก็เขาเขียนหลักการที่เป็นหลักการสำคัญ
ครับ
นะที่กติกาสูงสุดของประเทศเนี่ยควรจะต้องวางหลักไว้
ครับ
อ่านแล้วเข้าใจง่าย
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ต้องยาวมากสั้นยิ่งสั้นที่สุดยิ่งดี
ครับ
นะเพราะนั้นเนี่ยผมก็ ชวนคิดแบบนี้แล้วกันนะฮะว่านอกเหนือจากในเรื่องของที่มาของรัฐธรรมนูญ 60 ที่เป็นมรดกของคสช.แล้วเนี่ยอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เห็นว่าจำเป็นต้องยกร่างใหม่ทั้งฉบับเนี่ยผมคิดว่าให้ประชาชนเนี่ยมาช่วยกันตัวแทนของประชาชนก็คือสสรเนี่ยมาช่วยกันยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับแล้วออกแบบยังไงให้วางหลักที่สำคัญของประเทศเข้าใจง่ายที่สุดแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ต้องให้ประชาชนลงออกเสียงประชามติเพื่อยอมรับร่างฉบับใหม่นี้อยู่ดีถึงเวลาถ้ายกร่างออกมาแล้วดูซับซ้อนโอ้โหยาวเหยียดยาวกว่ารัฐธรรมนูญ 60 อีกเนี่ยผมก็เชื่อว่าอาจจะมีคนวิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะว่าตกลงยกร่างมาใหม่ดีไม่ดีเผลอๆอาจจะไม่สามารถผ่านประชามติได้ด้วยซ้ำครับ
เพราะฉะนั้นขั้นตอนในการที่จะเลือกสสรมาสำคัญ
ก็สำคัญมาก
มากถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นผมไม่รู้นะว่าถ้าไปถึงวันนั้นจริงๆจะต้องมีงั้นจริงๆการออกแบบในการที่จะได้มาซึ่งสสร
ครับ
ก็คงต้องเป็นอะไรที่ปิดช่องโหว่ทุกอย่างให้ได้มากที่สุดเพื่อไม่ให้มีข้อครหาสุดท้ายออกมาแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาอีก
ครับ